สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ทุกคนไม่น่าเชื่อเลยว่าปีหนึ่งเนี่ยผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ วันนี้นะคะไซก็มีคลิปการตั้งเป้าหมายปีใหม่มาฝากทุกคนค่ะ จริงๆแล้วสัปดาห์เนี่ยไซมีคลิปหนึ่งที่ไซอยากจะแชร์ทุกคนมากเลยนะคะ แต่ว่าไซคิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะตั้งเป้าหมายปีใหม่นะคะ ดังนั้นไซก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะคลิปนี้นะคะจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนแรกคือไซจะแชร์นะคะว่าไซเนี่ยทำอะไรสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือไซได้เรียนรู้อะไรที่สำคัญสำคัญและไซอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ฟังบ้างนะคะ แล้วส่วนที่ 3 ก็คือเราจะตั้งเป้าหมายปีใหม่ได้อย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันนะคะไซก็ขอ Happy New Year ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง มีกำลังใจในการใช้ชีวิตแล้วก็รักในชีวิตของตัวเองนะคะโอเคค่ะ ข้อมูลเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยค่ะ มาถึง part แรกกันนะคะ เป็น part ที่ไซเล่าถึงสิ่งที่ไซทำสำเร็จไม่สำเร็จในปีที่แล้วนะคะ แล้วไซทำวิดีโอนะคะ ตั้งเป้าหมายแบบมินิมอลนะคะ ของปีที่แล้ว ซึ่งไซคิดว่าก็ยังใช้ได้อยู่ไซก็ไปเปิดดูนะคะ แล้วรวมกับไซเขียนบูโจด้วยนะคะ แล้วไซตั้งเป้าหมายไว้ในบูโจนะคะ ในสมุดบันทึกนี้นะคะ พอไซได้อ่านดูนะคะไซก็แบบอุ้ยฉันทำสำเร็จตั้งหลายอย่างนะ อย่างแรกนะคะที่ไซตั้งเป้าหมายไว้ก็คือว่าไซอยากได้ผู้ติดตามใน YouTube 1,000 คนนะคะ แล้วก็เข้าเกณฑ์การรับเงินจาก YouTube นะคะ ซึ่งไซก็ทำได้สำเร็จนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับเวลาที่ทุกคนดูคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็กำลังใจที่ทำให้ไซตั้งเป้าแล้วก็ทำสำเร็จได้ภายในปีนี้นะคะไซตั้งเป้าตั้งแต่ต้นปีว่าถ้าไซทำไม่สำเร็จในปีนี้คือไม่ได้1,000 sub นะคะไซจะไม่ทำแล้วนะคะ แล้วโชคดีที่ไซทำสำเร็จนะคะไซก็เลยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ข้อ2นะคะก็คือพัฒนาการแปลให้ดีขึ้นสละสลวยมากขึ้นทำงานละเอียดมากขึ้นนะคะ บางทีเนี่ยเวลาที่เราทำงานนะคะ ทุกคนทำงานซ้ำๆงานเดิมๆหลายๆปี เราอาจจะเบื่อไซก็คิดว่าไซทำได้ดีขึ้นนะคะ เพราะปกติเนี่ยไซจะได้รับ feedback มาว่าเอ้ยเนี่ยตัวเลขอะไรไม่ตรงอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าแปลแล้วคือไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไซก็รู้สึกว่าไซได้รับ feedback น้อยลงไซก็ดีใจนะคะที่ไซพัฒนางานแปลมากขึ้นการที่ไซตั้งเป้าหมายว่าไซจะพัฒนาให้ดีขึ้น มันเหมือนกับไซได้ จับงานหรือว่าดูงานในหลายๆแง่มุมมากขึ้นนะคะ การที่เราดูงานในแง่มุมอื่นๆทำให้เราอาจจะมีความสุขกับงานมากขึ้น เราอาจจะทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วงานเนี่ยอาจจะไม่ได้น่าเบื่อนะคะ ข้อต่อไปนะคะ อาจจะเป็นข้อที่ไม่สำเร็จนะคะ แต่ว่าไซตั้งเป้าว่าไซจะสมัครงานเพิ่มนะคะ ให้ได้อีกหนึ่งงานเพื่อที่จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วไซก็สมัครไปเขาก็รับนะคะ แต่สุดท้ายไซไม่เซ็นสัญญานะคะ เพราะว่ารายได้กับเวลาที่เราเสียไปที่เราจะต้องเดินทางไปแปลเนี่ยมันไม่คุ้มกันนะคะ แล้วไซไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น คือไซเลี้ยงลูกเต็มเวลานะคะ แล้วก็ไซก็มีงานแปลของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยไซก็ยอมรับว่ามันไม่ work มันไม่สำเร็จนะคะอาจจะไม่ใช่เวลาของเรา แล้วไซก็มาคิดว่าฉันภูมิใจนะที่ฉันได้ลองออกไปสมัครดีกว่าที่ฉันคิดว่าฉันอยากจะสมัคร ฉันอยากจะมีรายได้เพิ่มแต่เราไม่ทำอะไรเลยนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นข้อที่ไซตั้งเป้าไว้ว่าไซจะอ่านหนังสือให้ได้เดือนละเล่มนะคะ ทุกคนไซอ่านไม่ครบนะคะ การตั้งเป้าเนี่ยคือไม่สำเร็จนะคะ แต่ว่าไซก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะคะ เพราะไซก็ รู้สึกว่า ทรายได้อ่านอะไรเยอะแยะอย่างอื่นที่ไม่ใช่หนังสือด้วยนะคะ แล้วก็ทรายก็ได้อ่านหนังสือหลายเล่มค่ะทุกคน คือเหมือนกับเริ่มอ่านแต่ว่าเราไม่ได้ enjoy หรือว่าไม่ได้ชอบหนังสือเล่มนั้น มันไม่ใช่สไตล์ของเรา แล้วก็เลิกอ่านเขาก็มีหลายเล่มเหมือนกัน แต่ว่าปีนี้ทรายอยากจะอ่านให้ได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ยจะทำให้ทรายได้เหมือนกับพักผ่อนนะคะ เพราะทรายชอบที่จะอ่านหนังสือก่อนนอน ที่เราอ่านนิยายค่ะทุกคน มันทำให้เราได้รู้สึกว่าเราได้เพ้อฝันไปด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ย การที่ทรายได้อ่านหนังสือเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้คุณภาพของคลิปทรายดีขึ้นทรายจะมีข้อมูลอะไรที่หลากหลายมากขึ้นที่ทรายอยากจะแชร์ทุกคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยทรายก็คิดว่าทรายจะต้องอ่านเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าทรายก็ไม่ได้คิดว่าเป้าหมายเนี่ยจะเป็น คือทรายทำไม่สำเร็จทรายก็ไม่ได้จะโทษตัวเองหรือว่าไม่ได้จะซีเรียสอะไรนะคะ ก็แค่เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวฉันจะ ตั้งเป้าหมายใหม่ ฉันจะหาวิธีการที่ฉันจะอ่านหนังสือได้เยอะขึ้นใหม่นะคะทุกคน มาถึง part ที่2กันบ้างนะคะ ส่วนที่2เนี่ยเป็นส่วนที่ทรายได้เรียนรู้และทรายคิดว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากแล้วก็ทรายอยากจะแชร์กับทุกคนนะคะ ข้อ1เลยก็คือการเตรียมตัวค่ะทุกคน การที่เราจะเก่งชำนาญอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคน เราจะต้องเตรียมตัวค่ะ preparation เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วเก่งเลย เราจะต้องมีการฝึกฝน มีการหัดจากจุดเล็กๆอะค่ะทุกคน ไปถึงจุดที่เราชำนาญมาก เราเก่งมากนะคะ ดังนั้นการที่เราจะทำอะไรสักอย่างนะคะทุกคน ใช้เวลานะคะในการฝึกฝนในการฝึกหัด ถ้าเป็นนักเรียนต้องออกไป present หน้าห้องต้องทำข้อสอบ เราจำเป็นนะคะที่จะต้องทบทวน เราจะต้องอ่าน เราจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะทำสิ่งเหล่านั้นนะคะทุกคนในชีวิตเราค่ะมันยากมากที่เราจะทำอะไรสำเร็จได้ครั้งเดียว หรือว่าทำอะไรสำเร็จโดยที่เราไม่ทำอะไร ไม่เตรียมอะไร ไม่ฝึกฝนอะไรเลยนะคะ ทุกอย่างมากับการฝึกฝนมากับเวลามากับความอดทนนะคะ ดังนั้นนะคะทุกคน preparation ค่ะ การเตรียมตัวเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ข้อ2นะคะ หาเวลาที่เราทำงานได้ดีที่สุด บางคนอาจจะเป็นคนที่ทำงานได้ดีที่สุดในตอนเช้า บางคนอาจจะทำได้ตอนบ่าย แต่ทรายรู้สึกว่าการที่ทรายหาเวลาที่เหมาะสมกับตัวเองในการทำงานตอนเช้าค่ะทำให้ทรายเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นทำให้ทรายทำงานได้มากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าในแต่ละวันเนี่ยเราได้ทำอะไร เรามีความสุข แล้วก็เรารู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวเองที่เราได้ทำสิ่งเหล่านั้น อาจจะไม่ต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะทุกคน แต่ทุกคนลองสังเกตดูถ้าวันไหนที่เราได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้ที่เราตั้งใจว่าเราจะทำเนี่ยเราจะรู้สึกภูมิใจเราจะดีใจ แล้วเราจะมีความสุขกับช่วงเวลาที่เหลือของวันนะคะข้อ3นะคะ รักชีวิตของตัวเองค่ะ ทุกคนชอบในชีวิตของตัวเองนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบชีวิตของตัวเอง เราก็จะต้องเริ่มคิดแล้วว่าจริงๆแล้วฉันอยากจะได้ชีวิตแบบไหนนะคะเรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ไม่นานค่ะทุกคน เราไม่ควรจะเสียเวลาไปกับการที่เราไม่ชอบตัวเอง หรือว่าเราไม่ชอบชีวิตแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบอะไรเนี่ยเราควรจะหาวิธีในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ ชีวิตเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นชีวิตที่ผาดโผนอาจจะเป็นชีวิตประจำวันที่ง่ายๆที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวาพิเศษนะคะ แต่ว่าให้เรารักแล้วก็ enjoy ช่วงเวลาดีๆเล็กๆในชีวิตนะคะ ทุกคนจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็พอใจกับชีวิตมากขึ้นนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ชีวิตที่คนอื่น คิดไว้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตแบบนี้หรือว่าใช้ชีวิตโดยที่เปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เสมอนะคะทุกคนใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็รักชีวิตของตัวเองค่ะทุกคนแล้วเราจะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมีคุณค่าเราจะไม่เครียดเกินไปไม่เหนื่อยเกินไปกับชีวิตนะคะทุกคนข้อสุดท้ายที่ทรายได้เรียนรู้นะคะก็คือว่าบางทีเนี่ยเราทุ่มเทอะไรทุกอย่างในชีวิตเราพยายามจะทำอะไรทุกอย่างในชีวิตให้ดีนะคะแต่ว่าก็จะมีเวลาที่เราพลาดบ้างอะไรบ้างนะคะทรายก็คิดว่าเราอย่าไปโทษตัวเองนักเลยค่ะทุกคนไม่มีใครที่ไม่เคยทำอะไรพลาดนะคะแล้วก็ไม่ได้มีใครบอกว่าถ้าเราพลาดเราจะเริ่มใหม่ไม่ได้เราสามารถที่จะเริ่มใหม่ได้เสมอนะคะอย่างเช่นนะคะคนที่อยากจะเลิกบุหรี่เนี่ยเขาจะต้องใช้เวลาประมาณ 8-11 ครั้งอะค่ะกว่าเขาจะเลิกได้นะคะข้อมูลจากอเมริกานะคะจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เราจะต้องเริ่มใหม่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่เราเริ่มใหม่เนี่ยเราจะทำได้ดีขึ้นจะง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้มาแล้วว่าเราผิดพลาดยังไงบ้างบางทีเราพยายามเท่าไหร่เราก็ยังพลาดอยู่บางทีเราอาจจะแก้ปัญหาไม่ตรงจุดบางทีเราอาจจะอ่อนแอในจุดนั้นต้องใช้เวลาเพิ่มเติมหรือว่าบางทีเราอาจจะต้องเติบโตนะคะเพื่อที่เราจะผ่านปัญหานั้นๆไปได้นะคะ part ที่3นะคะก็จะเป็นวิธีการตั้งเป้าหมายสำหรับปีใหม่นะคะการตั้งเป้าหมายในปีนี้นะคะไซอาจจะไม่ได้บอกทุกคนว่าวิธีของทุกคนจะต้องเป็นยังไงนะคะแต่ไซก็แชร์นะคะแนวคิดว่าเราอาจจะคิดประมาณนี้นะคะแล้วเราออกแบบการตั้งเป้าหมายของเราด้วยตัวเองนะคะการตั้งเป้าหมายในช่วงปีใหม่นะคะหรือว่าอาจจะช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตก็ได้นะคะทุกคนเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยตื่นเต้นกับชีวิตนะคะตื่นเต้นกับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงตื่นเต้นกับสิ่งที่เรากำลังจะต้องทำนะคะและจะทำให้เรารู้ว่าปีนี้ชีวิตฉันน่ะจะเดินทางไปในแง่มุมไหนนะคะก็อาจจะ เป็นมุมมองของทรายนะคะที่ทรายคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะข้อแรกเลยนะคะก็คือให้เราดูนะคะว่าเราเนี่ยอยากจะมีชีวิตยังไงเราอยากจะเป็นคนยังไงนะคะเราจะได้มองออกค่ะทุกคนว่าเป้าหมายของเราเนี่ยจะต้องเป็นประมาณไหนนะคะสำหรับปีใหม่เนี่ยทรายอยากจะเป็นคนที่มีความสุขนะคะรักชีวิตมากขึ้นมีความสุขกับช่วงเวลาดีๆกับคนรอบข้างมากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่กังวลเรื่องเงินเข้าใจเรื่องการเงินมากขึ้นแล้วก็เก็บเงินได้ดีขึ้นนะคะข้อ2นะคะก็คือการตั้งเป้าหมายในสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราณตอนนั้นอย่างเช่นทรายเนี่ยพูดเรื่องการเงินเยอะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทรายกำลังเรียนรู้เป็นสิ่งที่ทรายต้องพัฒนานะคะเรื่องอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าทรายรู้สึกว่าทรายก็ทำได้โอเคนะคะแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยยังต้องพัฒนายังต้องเป็นเป้าหมายสำหรับปีต่อไปนะคะการตั้งเป้าหมายในสิ่งที่สำคัญในชีวิตเราจะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะทุกคนบางคนนะคะปีนี้ฉันอยากจะมีเป้าหมายที่จะแต่งงานอะถ้ามีเป้าหมายแต่งงานต้องทำยังไง1อาจจะต้องหาแฟนก่อนไหม <laughs> หรือว่า2นะคะจะต้องเก็บเงินในแต่ละเดือนเพื่อจะจัดงานแต่งงานเพื่อจะมีสินสอดนู่นนั่นนี่นะคะดังนั้นก็แต่ละคนก็จะมีเป้าหมายที่สำคัญกับชีวิตแต่ละคนต่างกันนะคะและอย่าลืมคิดด้วยนะคะว่าเป้าหมายที่เราตั้งมาเนี่ยจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในแง่มุมไหนเป้าหมายเนี่ยจะต้องทำให้เราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเราอยากจะก้าวไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้นะคะข้อ3นะคะทบทวนนะคะว่าเราเนี่ยทำอะไรสำเร็จบ้างในปีที่ผ่านมาทำสำเร็จได้อย่างไรและมีอะไรที่เราทำไม่สำเร็จบ้างในปีที่ผ่านมาแล้วเราพลาดไปเพราะอะไรนะคะแล้วก็ใช้เหตุผลเหล่านี้ที่เราได้ลองทบทวนเราได้พูดคุยกับตัวเองเนี่ยค่ะทุกคน นำมาพัฒนาต่อนะคะ หรือว่านำมาแก้ไขแล้วก็ทำให้ปีนี้เราสามารถที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายเราได้ง่ายขึ้นนะคะ ข้อ4นะคะ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นไปได้นะคะ และในการตั้งเป้าหมายเนี่ยเราควรจะมีวิธีนะคะ ที่เราจะ ไปถึงเป้าหมายนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไปลอยๆเราไม่มีวิธีที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ แล้วบางทีเนี่ยเราก็ทำไม่สำเร็จ เราก็จะแบบรู้สึกนอยกับตัวเองว่าเอ้ยฉันทำไม่สำเร็จนะคะ อย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยที่ทรายทำ YouTube ได้สำเร็จนะคะทรายก็ตั้งเป้าหมายว่าทรายจะทำคลิปทุกสัปดาห์นะคะ ตอนแรกตั้งไว้ 2 คลิปต่อสัปดาห์เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็เปลี่ยนนะคะ คือไม่จำเป็นต้องแบบถ้า 2 ก็ต้อง 2 คือเราสามารถจะเปลี่ยนได้ เราควบคุมการตั้งเป้าหมายของเราได้ค่ะทุกคน เราไม่ต้องซีเรียสนะคะ คือไม่ได้ก็คือเปลี่ยนเป้าหมายแล้วก็เปลี่ยนวิธีการทำนะคะทรายก็เลยเปลี่ยนมาทำ1คลิปต่อสัปดาห์เป็นไปได้นะคะ พอทรายทำเป็นไปได้ปุ๊บคือทรายก็จะทำเรื่อยๆทำแบบสม่ำเสมอนะคะ ดังนั้นเนี่ยทรายก็ทำเป้าหมายตัวเองได้สำเร็จนะคะ โอ้ยฉันอยากจะกิน healthy เราจะต้องคิดด้วยนะคะว่าเราจะกิน healthy ยังไง อาจจะเป็นทำกับข้าวเองสัก3ครั้งต่อสัปดาห์1วันต่อสัปดาห์ฉันจะไม่ทานอาหารมันอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราจะต้องมีวิธีนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายเหล่านั้นได้นะคะ อย่าลืมที่จะตั้งเป้าหมายที่อาจจะยากขึ้นไปอีกนิดนึงทำให้เราอยู่นอกเหนือจากสิ่งจุดที่เราสบายค่ะทุกคน เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาขึ้นเก่งขึ้นก้าวไปสู่เป้าหมายใหญ่ๆได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ข้อต่อไปนะคะ คิดในแง่บวกนะคะ ให้เรามองความสำเร็จนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีกำลังใจ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยรู้คุณค่าของตัวเองว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างในอดีตได้สำเร็จ และเราสามารถที่จะทำอะไรสำเร็จได้ในอนาคต การมองในแง่บวกค่ะทุกคน เป็นสิ่งที่ดีมากกว่าการที่เราจะมองในแง่ลบสำหรับการที่เราจะพัฒนาตัวเองนะคะเคยมีนะคะที่สอบใบขับขี่นะคะ ภาคปฏิบัติที่เนี่ย2ครั้งนะคะไม่ผ่านรอบแรกนี่โอ้โหร้องไห้ฟูมฟายโทษนั่นโทษนี่โทษคนนั้นคนนี้คือไม่คิดอะไรในแง่บวกคิดแง่ลบตลอดพอมาสอบรอบที่2ไม่ผ่านค่ะทุกคน <laughs> ก็คือทรายไม่ผ่านนะคะ ดังนั้นรอบที่2เนี่ยทรายก็มามองในแง่บวกมากขึ้นนะคะ ว่าฉันมีจุดที่ฉันผิดพลาดตรงไหนแล้วจริงๆแล้วฉันก็แค่จะแก้ไขในจุดที่ฉันผิดพลาด แล้วก็สอบรอบที่3ค่ะทุกคนทรายก็สอบผ่านนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเดียวกับปัญหาหรือว่าการที่เราจะเข้าถึงเป้าหมายได้ค่ะทุกคนเราควรจะคิดถึงปัญหาหรือว่าคิดถึงวิธีที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นในแง่บวกนะคะ จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ การตั้งเป้าหมายเนี่ยไม่ได้ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ อย่างเช่นวันนี้ตั้งเป้าหมายพรุ่งนี้สำเร็จเลย ไม่ใช่นะคะ อาจจะมีคนน้อยมากที่สำเร็จแบบนั้นแต่แทบจะไม่มีนะคะทุกคนทุกอย่างในชีวิตจะต้องใช้เวลาจะต้องใช้ความอดทนจะต้องใช้การเตรียมตัวอย่างที่ทรายบอกนะคะเราจะต้องคิดว่าการที่เราจะไปถึงเป้าหมายเนี่ยจะเป็นการเดินทางนะคะยิ่งถ้าเราเดินทางได้มากเท่าไหร่เราฝึกฝนตัวเองได้มากเท่าไหร่เราก็จะก้าวไปถึงเป้าหมายตัวเองได้เร็วมากแค่นั้นนะคะต่อไปนะคะการตั้งเป้าหมายปีใหม่เนี่ยเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์ไปซะทีเดียวนะคะทุกคนชีวิตเราค่ะทุกคนได้ผ่านการเรียนรู้มาแล้วได้ผ่านการผิดพลาดได้มีบทเรียนอะไรต่างๆมากมายนะคะ บางทีเนี่ยเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะคะทุกคนเราเริ่มมาจากจุดที่เราได้ฝึกฝนมาแล้ว เราแค่จะต้องพัฒนาต่อไปในปีนี้นะคะ ดังนั้นก็อย่าท้อแท้ให้คิดว่าเราเนี่ยได้ก่ออิฐมาบ้างละนะคะ เราแค่จะต้องก่ออิฐเพิ่มเพื่อที่เราจะได้บ้านในแบบที่เราชอบ เพื่อที่เราจะได้สิ่งที่เราต้องการนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ คือต้องมีความหวังในสิ่งที่เราคาดหวังไว้ เราต้องมีกำลังใจในการที่เราจะก้าวไปสู่เป้าหมายนะคะสำหรับแนวคิดการตั้งเป้าหมายในปีใหม่ก็มีแค่นี้นะคะ วันนี้ทรายขอลาไปก่อนค่ะ พบกับทุกคนในปีหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ Happy New Year ค่ะทุกคน